การถอด
ครับวิธีการถอดนะครับก็หมุนตัวสีส้มก่อนคือตัวล็อกนะครับ หมุนขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้ตัวล็อกมันฟรี ก็ปล่อยลงไปเลย แล้วก็มาปลดตัวนี้ สองข้าง ปลดเหมือนกันครับ แล้วก็ไปเลยก็ตั้ง
แล้ววิธีการสอด
เนี่ยข้อดีของขาตั้ง วิธีการสอดมาปุ๊บพอเราได้ตำแหน่งที่คงที่แล้วแล้วก็มา ครับก็จะมี จอมอนิเตอร์นะครับที่บอกจำนวนแบตเตอรี่บอกจำนวน ระยะทางที่เราวิ่งมานะครับส่วนนี่ก็เป็น ปุ่ม จำกัดความเร็วตัวนี้ จะเป็นความเร็วระดับหนึ่งก็คือมันจะช้าแล้วก็ระดับปานกลางแล้วก็ระดับเร็ว นะครับ
วิ่งได้30 กิโล
ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิด นะครับพอมาทางนี้ก็จะเป็นปุ่มแตร แล้วก็ไฟหน้า เพื่อบอกสัญญาณว่า มีรถอยู่แล้วก็ตัวนี้ เป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless ล้อประมาณ8นิ้ว ครับสามารถเดินหน้าถอยหลังได้ครับแล้วก็นี่ก็เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วก็เบรกสายด้วย
มอเตอร์ 300
พอกำ ครับพอกำนิดนึงก็ ไม่สามารถวิ่งได้แล้วเพราะว่ามันจะตัดระบบไฟมอเตอร์ตัวนี้จะ300วัตต์นะครับ โอเคเรามาดู การใช้งานกันนะครับ ผมจะเอาที่ความเร็วเร็วที่สุดเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บโอเค นี้ถอยหลัง แล้วก็เดินหน้า มาทันไหมครับ
ตามไปเลย ตามแล้วก็ถูก อ้อมวงเวียนเลยครับ ไปดักรอข้างหน้าเลย
เลี้ยวใช้ได้ครับมุมเลี้ยว
คุณใหญ่เลยนะ
ความเร็วประมาณ 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตุ้มใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ว่าใช้ได้ครับ
ไม่ได้